ที่บ้านโอเบอรอยนีลามเห็นอนุชกากำลังตรวจสอบรถบังคับของโรฮันอนุชกาเผลอบังคับรถไปชนดาดีและเกือบทำให้ของถวายเทพเจ้าที่ดาดีถือมาร่วงตกพื้นนีลามบอกดาดีว่าโชคดีที่มันไม่ตกพื้นไม่อย่างนั้นจะเป็นลางร้ายดาดีบอกการที่มันไม่ตกพื้นถือเป็นสัญลักษณ์ที่ดีจากพระเป็นเจ้านีลามบอกว่าครอบครัวของพวกเขาสงบสุขตั้งแต่ลัศมีจากไปและริชีแต่งงานกับมาริชกาดาดีบอกตัวเธอรู้สึกว่ากำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเขาที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้ามาริชกาหันไปเห็นลัศมีจากด้านหลังก็ตกใจเธอจะเดินไปหาลัศมีแต่พบว่าลัศมีหายตัวไปแล้วเธอมีอาการตื่นตระหนกคิดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีทางจะเป็นลัศมีเพราะลัศมีตายไปแล้วส่วนริชีกำลังขับรถเพื่อพาปารวตีไปที่ออฟฟิศของเขาปารวตีขอโทรศัพท์จากริชีและแกล้งคุยโทรศัพท์เลียนแบบริชีทำให้ริชีหัวเราะที่ห้างสรรพสินค้าโรฮันพาลัศมีมาที่ร้านขายเสื้อผ้าเขาบอกเจ้าของร้านซึ่งเป็นเพื่อนของริชีว่าเขาต้องการจะซื้อของและริชีพ่อของเขาจะจ่ายเงินในภายหลังเจ้าของร้านตอบตกลงลัศมีบอกโรฮันว่าเธอไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรเพราะความรักของเขาเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเธอโรฮันบอกเพราะเขารักเธอเขาจึงซื้อของขวัญให้และถ้าเขาไม่ซื้อของขวัญให้เธอพ่อของเขาก็จะต้องตำหนิเขามากลัศมีตอบตกลงจากนั้นโรฮันพาลัศมีเดินไปดูเสื้อผ้ามาริชกามาที่ร้านขายเสื้อผ้าพยายามตามหาลัศมีเธอคิดว่าลัศมีอาจจะไม่ได้มาที่นี่เพราะที่นี่ขายแต่เสื้อผ้าราคาแพงต่อมาโรฮันซื้อเสื้อผ้าเสร็จและพาลัศมีเดินไปดูเสื้อผ้าอีกฝั่งเจ้าของร้านเห็นมาริชกาเดินไปมาอยู่ในร้านก็สงสัยส่วนริชีพาปารวตีมาที่ออฟฟิศและพาเธอมาที่ห้องทำงานเขาปารวตีดูวิวนอกหน้าต่างด้วยความตื่นตาตื่นใจอายุธกับมันปริตมาหาปารวตีเอาขนมมาให้เธอปารวตีบอกพวกเขาว่าแม่ของเธอจะมารับเธอกลับไปแล้วมันปริตบอกเขาหวังว่าเธอจะกลับมาหาพวกเขาอีกปารวตีบอกเธอจะกลับมาและให้พวกเขาไปหาเธอบ้างเธอปฏิเสธที่จะกินขนมแต่อายุธก็ยืนกรานให้เธอกินที่ร้านขายเสื้อผ้าโรฮันเลือกเสื้อให้ลัศมีลัศมีเอาเสื้อไปลองในห้องลองชุดโรฮันบอกพนักงานขายว่าเขาจะแอบลัศมีจากนั้นเขานั่งซ่อนตัวอยู่ข้างเคาน์เตอร์มาริชกามาที่นั่นแต่เธอไม่เห็นโรฮันเธอคิดว่าลัศมีอาจจะอยู่ห้องลองชุดเธอจึงมายืนรอหน้าห้องลองชุดโรฮันถามพนักงานว่าลัศมีกลับมาแล้วหรือยังพนักงานบอกถ้าลัศมีกลับมาแล้วเธอจะบอกเขาเองชายคนหนึ่งเห็นมาริชกายืนรออยู่หน้าห้องลองชุดก็สงสัย มาริชกาโกหกเขาว่าเพื่อนของเธอกำลังลองชุดอยู่ชายคนนั้นบอกผู้หญิงที่อยู่ในห้องนี้เป็นแฟนของเขาและเพื่อนของเธออาจจะไปใช้ห้องลองชุดที่อยู่อีกฝั่งมาริชกาตอบตกลงและเดินจากไปลัศมีออกมาจากห้องลองชุดและเดินผ่านด้านหลังมาริชกาไปเธอมาที่เคาน์เตอร์แต่ไม่พบโรฮันจึงถามพนักงานขายพนักงานส่งสัญญาณบอกลัศมีว่าเขาหลบอยู่ข้างเคาน์เตอร์ลัศมีเดินมาหาโรฮันและพาเขาออกไปจากร้านมาริชกายังคงไม่เห็นลัศมีคิดว่าเธอกำลังจะเป็นบ้าเพราะเรื่องนี้ หญิงชราคนหนึ่งขอให้ลัศมีช่วยเธอเลือกสาลีให้หลานสาวเธอเพื่อเป็นของขวัญในวันครบรอบแต่งงานปีแรกลัศมีตอบตกลงโรฮันบอกว่าเขาจะไปหาน้ำดื่มและเดินจากไปมาริชกาเดินมายืนข้างๆลัศมีแต่ลัศมีถือสาลีบังหน้าเอาไว้จากนั้นมาริชกาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งจากด้านหลังซึ่งคล้ายกับลัศมีจึงได้เดินมาหาและก็พบว่าไม่ใช่ลัศมีเธอโล่งใจคิดว่าเธอคงจะคิดมากไปเองเพราะลัศมีจะไม่มีวันกลับเข้ามาในชีวิตของเธอกับริชชีได้ที่ออฟฟิศปารวตีกินขนมจนหมดบอกเธอรู้สึกอยากนอนริชชีถามว่าเธอไม่อยากกลับบ้านอย่างนั้นหรือปารวตีบอกเธออยากกลับเพราะเธอคิดถึงแม่มากริชชีบอกเขาจะโทรบอกให้ลัศมีมาที่นี่อายุธบอกให้ปารวตีนอนแต่เธอปฏิเสธมันปริดบอกอายุธว่าเขาไม่สามารถบังคับปารวตีได้ปารวตีบอกเธอเองก็ไม่สามารถบังคับแม่ได้เช่นกันเวลาที่ถามแม่เกี่ยวกับพ่อของเธอแม่ก็มักบอกเธอว่าพ่อของเธออยู่ในที่ที่ห่างไกลและนิ่งเงียบไปริชีปลอบปารวตีว่าพ่อของเธอจะต้องกลับมาหาเธอในเร็วๆนี้อายุธกับมันปริดล่ำลาปารวตีและขอตัวเดินจากไปปารวตีบอกให้ริชีโทรตามหาแม่เธอมาริชกากลับมาที่บ้านโอเบอรอยคีรันมาที่นั่นพร้อมกับของขวัญสำหรับโรฮันถามมาริชกาว่าโรฮันอยู่ที่ไหนมาริชกาบอกริชีกำลังไปรับโรฮันมูเกลสเอาน้ำผลไม้มาให้ทั้งสองมาริชกาบอกคีรันว่าตอนที่เธอไปที่ห้างสรรพสินค้าเธอพบลัศมีด้วยคีรันตกใจเผลอปล่อยแก้วน้ำผลไม้ร่วงตกแตก